สวัสดีค่ะ พบกับพี่จินนี่อีกแล้วนะคะ ในช่องจินนี่พาเพลินจ้า มื้อนี้พี่จินกะว่างๆ เนาะค่ะ มื้อแลงเข้ากะ เฮ็ดงานเข้ากะดึกมื้อแลงจ้า ไปซื้อก้านดอกไม้มา มาใส่ดอกไม้ที่พับไว้เนาะจ้า มีออเดอร์สั่ง 500 บาท มื้อนี้ ก็เลยสิมาเฮ็ดให้เพิ่น มื้อนี้ว่าง ว่างแล้วค่ะ พับเสร็จเรียบร้อย เต็มตะกร้านะจ๊ะ เดี๋ยวก็สิใส่เป็นดอกให้เพิ่นเนาะค่ะ ใส่เป็นดอกเป็นก้าน ใส่ก้านแบบนี้เนาะจ๊ะ สวยๆ มาเด้อ ผู้ใดว่างมาเฮ็ดซอยแหน่ <laughs> ว่างมีรายได้ หารายได้จักหน่อยจ้า บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแหม พี่น้องคิดฮอดแฮง คิดฮอดกันบ่น้อ โทรศัพท์ฮ้าง ลงคลิปบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย หาก็ไปซื้อมาใหม่ ยังว่าดวงดีแน่ ถืกเลข ว่าผีบ้าถืกเลข เพิ่นว่า ซื้ออัน 04 กลับบนล่างนำเนาะค่ะ 0440 โอ้ย ถืกเทิงบนเทิงล่าง ผีบ้าถืกเลขยังว่า ซื้อบ่บ้าก็ถืกเนาะ ถืกเทิงบนเทิงล่างยังว่า ดวงดี ดวงดีไป ดวงดีไปนิดนึง <laughs> ก็เลยมีเงินทุนไปดาวน์โทรศัพท์ใหม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้สอนพับดอกไม้เด้อมื้อนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าก่อน มื้อนี้มาเว้ามาคุยมาจ๋า อ้วนขึ้นแฮงเนาะพี่น้อง วันนี้พี่จินนี่อ้วนจังเลย อ้วนแต่ใดละพี่น้องเลย กินหลาย เดี๋ยวใส่กาวร้อน เอา มันคือยัดบ่ได้ล่ะ แท่งใหญ่กับแท่งน้อย โอ้ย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  ไหลออกแล้วพี่น้อง พับลงคลิปลงยูทูบมื้อนั้นล่ะ ลงใส่สามคลิป เพิ่นก็สั่งดอกไม้สั่งของมา ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นน่ะพี่น้อง ใส่ดอก ใส่ไม้ ใส่ก้านให้เพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นสิไปใส่แจกันว่าซั่น เพิ่นว่ามันงาม มื้อนี้ก็เลยได้เฮ็ดให้เพิ่นมื้อนี้ นี่นะคะ อันนี้ดอกที่เฮาพับแล้ว เฮาใส่ใบมันเนาะค่ะ ใส่ตรงๆ ตรงรู เอากาวฮ้อน อันนี้เป็นกาวฮ้อนเด้อจ้า เป็นปืนยิง เป็นกาวฮ้อน ติดใบติดก้านเนาะค่ะ สร้างรายได้ให้อีกทางหนึ่ง เลิกงานมาก็มานั่งพับ ยังว่าบ่ได้ลงคลิปหลายคลิปเลยเสียดาย พับแบบหลายหลายดอกหลายแบบแฮงพี่น้อง หลายดอกหลายแบบ แต่ว่าบ่ได้ลงคลิป โทรศัพท์มันฮ้าง ไปซื้อมาใหม่แล้วนี่ จักสิได้ฮอดมื้อใดบุ ฝากช่องพี่จินนี่แหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ติดใบใส่สวยๆ เฮาเอาไปใส่แจกัน พับแบบว่าเป็นดอกบัวก็ได้ค่ะ ตั้งบูชา บูชาพระก็ได้ อันนี้บ่รู้ว่าเพิ่นสิไปใส่แจกันจั่งใดเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็ใส่ก้านให้ เพิ่นบอกว่าให้ใส่ก้าน สวยบ่ ใส่ก้าน เป็นก้านแบบนี้ค่ะ สวยๆ เลย ผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อ สั่งพี่จินได้ เดี๋ยวพี่จินนี่เฮ็ดให้ เฮาเอาไปใส่แจกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เฮาตั้งโชว์ใส่โต๊ะใส่หยังก็ได้ค่ะ สวยๆ ดอกไม้ เฮ็ดจากริบบิ้น ผู้ใดสนใจก็หัดพับได้เด้อ พี่จินก็สิลงคลิปอยู่ค่ะ เป็นคลิปสอนพับเนาะค่ะ สอนพับดอกไม้ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ได้เลย ผู้ใดที่จะเฮ็ดเนาะ ผู้ใดที่สนใจ แบบเรื่องประดิษฐ์ประดอยความสวยความงามแบบนี้เนาะค่ะ ชึบ เนี่ย อันนี้ก็เป็น เฮาบ่ต้องใส่ใบก็ได้ ใส่แต่ก้าน แล้วเฮาก็ใส่แจกันแบบว่าบูชาพระก็ได้เนาะค่ะ เป็นดอกบัวบูชา สีขาว สวย สีเหลือง มีหลายแบบค่ะ แบบนี้ก็สวย โทรศัพท์มีปัญหา มันแบบว่าเครื่องเก่าหั่น ความจำเต็มพี่น้อง ถ่ายคลิปยาวๆ ก็บ่ได้ ความจำมันบ่ค่อยหลาย ก็เลยต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ ก็เฮ็ดอิหยังใหม่หมดเลยนี่ ยังว่า โอ้ย อาทิตย์หนึ่งลงคลิปเทื่อหนึ่ง ใจสิขาด คิดฮอดยูทูบ คิดฮอดอยากเฮ็ดยูทูบแฮง ได้เงินเทวดาเนาะพี่น้อง ได้เงินเทวดา โอ้ ขี้โผก็พอขี้โผเด้อ อดสาเบิ่งเอาโลด ขี้โผใหญ่ <laughs> สมบูรณ์ มีแต่กินกับนอนพี่น้องเอ้ย สีเหลืองก็สวยนะ ผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดอยากหัดก็ติดตามพี่จินไว้เลยเด้อ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้บ่พลาดคลิปที่พี่จินลงเนาะ เนี่ยค่ะ สีเหลือง เสียบแจกันสวยๆ แบบนี้เลย มันมีก้านสำเร็จเนาะค่ะ ก้านแบบนี้สำเร็จแล้วก็เป็นใบ เป็นใบแบบใบติดจั่งซี้ก็มีแบบติดตามก้านมัน แต่ว่าพี่จินบ่ได้ซื้อมาเนาะ เอาแบบนี้ พี่จินว่าแบบนี้มันก็สวย สีชมพูก็สวย สวยบ่ค่ะ โอเคเนาะค่ะ คลิปนี้กะขอฝากคลิปแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่จินนี่นำแน่ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ